ศูนย์ไตเทียมวัดไผ่ล้อมที่กำลังจะสร้างเนี่ยนะครับ นี่ทำทั้งหมดมีประมาณ60เครื่อง ต้องถือว่าใหญ่ที่สุดนะครับในภาคนี้วันหนึ่งจะรองรับ ผู้ที่มาใช้บริการได้วันละ180คน บางคนเนี่ย ต้องมีการฟอกไตเนี่ยอาทิตย์หนึ่ง3วัน
ตอนนี้จำนวนผู้ป่วยโรคไต ในจังหวัดนครปฐมเนี่ย มีผู้ป่วยที่ เป็นระยะที่ 5 เขาเรียกว่าระยะสุดท้ายที่ต้องการฟอกเลือดนะคะ เพิ่มขึ้นใหม่เนี่ย เป็นจำนวนปีละ 1,000 กว่าคน
ส่วนใหญ่คนนึกถึงวัดก็จะนึกถึงการตายแต่นี่อาตมาภาพเอาเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมาช่วยกันดูแลญาติโยม นั่นคือการที่จะช่วยให้ญาติโยมนั้นมีชีวิตเนี่ย ยืดยาวออกไปการสร้างศูนย์ไตเทียมไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับแต่อาตมาภาพคิดว่าทำได้และทำด้วยบุคลากรที่ช่วยกันโดยเฉพาะสาธารณสุขจังหวัดนครปฐม โรงพยาบาลนครปฐมโรงพยาบาลทั่วในจังหวัดนครปฐมก็จะมาเป็นพี่เลี้ยงในการช่วยในการส่งทีมแพทย์มาช่วยนั่นเองนะครับเพราะนั้น รับรองได้ว่าโครงการดังกล่าวนั้นจะสำเร็จอย่างแน่นอนครับ คือตอนนี้การเจ็บไข้ได้ป่วยคนนะ ส่วนใหญ่แล้วปัญหาที่เกิดเนี่ยเกิดจากคนที่เป็นโรคเรื้อรัง และโดยเฉพาะสภาวะคนที่เป็นโรค เบาหวานเนี่ยความดันโรคหัวใจเนี่ย คือ3โรคนี้ มันจะลงต่อไปก็คือโรคไต ทุกคนนะ จะต้องเป็นสาเหตุนี้อย่างแน่นอนเพราะนั้นไอ้คำว่าโรคไตเนี่ยมันคือสภาวะสุดท้ายแล้วคือถ้าใครแล้วแต่เนี่ยเมื่อไปลงไปถึงการไตเนี่ยวายจะวายเฉียบพลันหรือ วายเรื้อรังไปตลอดเนี่ยมันก็จะต้องเกิดสภาวะ ของการฟอกไต
ตอนนี้จำนวนผู้ป่วยโรคไต ในจังหวัดนครปฐมเนี่ย มีผู้ป่วยที่ เป็นระยะที่ 5 เขาเรียกว่าระยะสุดท้ายที่ต้องการฟอกเลือดนะคะ เพิ่มขึ้นใหม่เนี่ย เป็นจำนวนปีละ 1,000 กว่าคน 1,200 คนที่เข้าสู่ระยะที่ 5 แต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อเข้าสู่ระยะที่ 5 ทั้ง 1,200 คนแล้วจะต้องฟอกเลือดทันทีนะคะ ก็ จะต้องมาตรวจรักษาแล้วก็ ดูแล ว่าเมื่อไหร่เขาเริ่มมีอาการแทรกซ้อนถึงจะเริ่มทำการฟอกนะคะ สาเหตุหลักในปัจจุบันก็มาจากโรคเบาหวานเนี่ยค่ะ ส่วนน้อยเนี่ยก็จะเป็นจากนิ่วนะคะ เป็นจากโรคภูมิแพ้ หรือโรคไตบางชนิด เช่นที่เคยได้ยินว่าโรคโปรตีนรั่ว โรคไตอักเสบ พวกนี้ก็จะมี เป็นส่วนหนึ่งนะคะ แต่ส่วนหลักๆเนี่ยก็จะ ไตเสียหายจากโรคเบาหวาน เนื่องจากน้ำตาลที่สูงเนี่ยมันไปเกาะตามเส้นเลือดของไตนะคะ จนสุดท้ายเนี่ยไตค่อยๆทำงานถอยลงนะคะ เบาหวานและความดันเนี่ยนะคะ เป็นโรคสำคัญ ที่ทำให้ ไตของผู้ป่วยเนี่ยเสื่อมถอยลงนะคะ อาจจะ ด้วยอาหารที่เรากินปัจจุบัน มันก็เหมือนส่งเสริมให้ภาวะ เบาหวานเนี่ยอาจจะคุมได้ไม่ค่อยดี ตอนแรกเนี่ยคนไข้เบาหวานความดันเนี่ยจะเข้ามาอยู่ในโรงพยาบาลนครปฐมเนี่ย เป็นปริมาณค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ปนกับ คนไข้ที่มีโรคหนักๆ โรคยากๆนะคะ คนไข้เบาหวานกลุ่มนี้ก็เลยได้รับบริการที่ช้าแล้วก็ไม่ครบวงจรนะคะ มีแนวความคิดท่านผู้อำนวยการแล้วก็ได้ปรึกษากับทางหลวงพี่น้ำฝนนะคะ ก็ขออนุญาตว่ามีสถานที่ที่สะดวกสำหรับคนไข้ไหมที่สามารถมารับยาแล้วก็ตรวจครบวงจร สำหรับคนไข้โรคที่ไม่ซับซ้อนนักเหมือนคนไข้พวกเบาหวานแล้วก็ความดันพวกนี้นะคะ หลวงพี่ก็ได้อนุเคราะห์สถานที่ที่วัดไผ่ล้อมนะคะ ก็เปิดตรวจมาเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้วค่ะ ก็จะ มีอีกหนึ่งโรคที่ตามมาในคนไข้เบาหวานก็คือโรคไตนะคะ เมื่อไหร่ที่เบาหวานเราคุมไม่ค่อยได้ดีนะคะ สุดท้ายจะจบด้วยเรื่องไตทำงาน น้อยลงจนหยุดทำงาน คนไข้ก็จะมีอาการบวม มีน้ำท่วมปอดนะคะ จนต้องมาพึ่งไตเทียมนะคะ
เพราะฉะนั้นไอ้ศูนย์ไตเนี่ยมันสำคัญครับแล้วโดยเฉพาะโรงพยาบาลเนี่ย ศูนย์ไต เครื่องเนี่ยยังมีน้อยอยู่ ก็เลยคิดว่า คนที่เป็นผู้ป่วยที่เป็นโรคไต ไตวาย เยอะแยะมากมายนะครับและโดยเฉพาะสถิติ โยมไปดูได้เลยครับทุกโรงพยาบาลนะ คือขั้นตอนสุดท้ายคนต้องฟอกไต
ไตเทียมเนี่ยในปัจจุบันก็มี2วิธีนะคะ ก็คือวิธีแรกก็คือเรื่องการฟอกเลือด วิธีที่2คือล้างทางหน้าท้องนะคะ ล้างทางหน้าท้องเนี่ยผู้ป่วยล้างที่บ้านได้นะคะแพทย์พยาบาลจะสอน ฝึกฝนจนคนไข้ทำได้แล้วก็ทำที่บ้าน แต่วิธีที่เป็นวิธีฟอกเลือดเนี่ย จะต้อง ทำในสถานพยาบาลหรือ ที่เปิดให้บริการโดยแพทย์พยาบาลที่มีความชำนาญนะคะ ก็จริงๆแล้วในโรงพยาบาลนครปฐมเนี่ย ก็มีสถานบริการฟอกเลือดนะคะแต่ว่าปริมาณยังไม่เพียงพอนะคะ ก็ อันนี้ทางโรงพยาบาลกับหลวงพี่น้ำฝนนะคะก็ได้เคย พูดคุยแล้วก็ปรึกษาหารือกันนะคะก็ ทางหลวงพี่ก็ เห็นว่ามีที่ของทางวัดไผ่ล้อมเนี่ยที่สามารถเปิดบริการ ให้อนุเคราะห์ให้เปิดบริการเรื่องไตเทียมได้นะคะก็ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการ ดูสถานที่แล้วก็ปรับปรุงนะคะแล้วก็มีการปรึกษาหารือกันระหว่างทางท่านผู้อำนวยการทีมงานแล้วก็หลวงพี่น้ำฝนอยู่ค่ะ
เพราะฉะนั้นศูนย์ฟอกไตเนี่ย คือมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือการต่อชีวิต นะครับมันคือการต่อชีวิตของมนุษย์เลย การสร้างศูนย์ไตเทียมนั้นถึงได้อาตมาก็เลยเริ่มที่อยากจะทำ แล้วก็มีบริเวณในวัด วัดไผ่ล้อมนั้นเป็นศูนย์รวมของชุมชนอยู่แล้วเรื่องเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยการรักษา โรงพยาบาลนครปฐมเนี่ย ก็ มาขอใช้สถานที่ที่วัดไผ่ล้อมเราเพื่อเปิดเป็นสาขาชื่อว่าโรงพยาบาลนครปฐมสาขาวัดไผ่ล้อมและอาตมาภาพเนี่ยก็ดูแลในการที่จะช่วยเหลือกับ ทางโรงพยาบาลกับทางโรงเรียนโดยเฉพาะเป็นกิจ ที่อาตมาภาพนั้นทำมาโดยตลอด กิจของการสาธารณสงเคราะห์นั่นเอง
ส่วนใหญ่ก็จะต้อง มันมาจากเรื่องการกินอาหาร การออกกำลังกายนะคะแล้วก็การงดสูบบุหรี่นะคะ สิ่งที่เป็นสุขภาวะประจำวันของเราที่เราควรจะ ดูแลนะคะ อาหารที่ควรจะเลือกกินก็คือก็ลดหวานลดมัน ลดเค็มพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ย ไม่นำพาไปสู่ภาวะเบาหวานภาวะความดันสูงในที่สุดนะคะ
ศูนย์ไตเทียมวัดไผ่ล้อมที่กำลังจะสร้างเนี่ยนะครับ นี่ทำทั้งหมดมีประมาณ60เครื่อง ต้องถือว่าใหญ่ที่สุดนะครับในภาคนี้ส่วนใหญ่โรงพยาบาลก็มีอยู่ไม่กี่เครื่องนะครับแต่ว่าที่วัดไผ่ล้อมนี่ทำโครงการนี้ใช้เครื่องถึง60เครื่อง60เครื่องเนี่ย วันหนึ่งจะรองรับ ผู้ที่มาใช้บริการได้วันละ180คน ก็คือ3รอบ รอบหนึ่งใช้มาเวลาประมาณ4ชั่วโมง นะครับถึง5ชั่วโมง3รอบครับ วันหนึ่งจะใช้ได้3รอบถ้า3รอบก็คือ180ต่อ1วัน ในการที่จะให้บริการ ไม่ต้องห่วงโยมเต็มหมดครับ เพราะว่าสภาวะคนที่ต้องรับการฟอกไตมีจำนวนมากไม่เพียงพออย่างแน่นอนนะครับเพราะนั้นถึงได้บอกว่ามันเป็นความ จำเป็นและต้องทำเพื่อเป็นการรองรับ กับญาติโยมที่เจ็บไข้ได้ป่วยความ คาดหวังของอาตมาภาพมูลนิธิหลวงพ่อพูลวัดไผ่ล้อม คาดหวังอย่างเดียวให้ญาติโยมนั้น มีอายุยืนยาวนาน อย่างเดียวเป็นหลักเลย นะครับใครที่ป่วยเป็นโรคเดี๋ยวนี้ จะต้องได้รับการรักษาเมื่อมาติดต่อ กับที่วัดไผ่ล้อมมูลนิธิหลวงพ่อพูลจะต้องได้รับการรักษาอย่างแน่นอน และโดยเฉพาะบุคลากรทีมแพทย์ ทีมพยาบาลต่างๆนานาเนี่ยก็จะมีทีมของโรงพยาบาลนครปฐมนั้นนะมาช่วยเป็นพี่เลี้ยงในการที่จะดูแลบุคลากรทุกอย่างครบอยู่ในศูนย์ไตเทียมวัดไผ่ล้อมก็อย่างที่บอกนะครับนโยบายก็คือเป็นการช่วยเหลือญาติโยม อย่างเต็มกำลังความสามารถ 100% นั่นเอง ญาติโยมทั้งหลายนะครับไอการสร้างโครงการสร้างศูนย์ไตเทียมนั้น อาตมาภาพเล็งเห็นความสำคัญที่จะต้องบังเกิดแก่ทุกคนอย่างแน่นอนและโดยเฉพาะสภาวะของการเกิดเป็นมนุษย์นั้นจะต้องเป็นไปตามวัฏจักรของมัน ก็คือการเกิด แก่ เจ็บ แล้วก็ตาย ไม่มีใครพ้นไปได้อย่างแน่นอนเพราะนั้นวัดไผ่ล้อมเนี่ยเอาสองอย่างเนี่ยมารวมที่วัดไผ่ล้อมก็คือการเจ็บกับการตาย ส่วนใหญ่คนนึกถึงวัดก็จะนึกถึงการตายแต่นี่อาตมาภาพเอาเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมาช่วยกันดูแลญาติโยม นั่นคือการที่จะช่วยญาติโยมนั้นมีชีวิตเนี่ย ยืดยาวออกไปเพราะนั้นอาตมาภาพถึงได้บอกว่าไอโครงการดังกล่าวนั้นทำเพื่อญาติโยมทั้งหลายและโดยเฉพาะหวังที่สุดก็คือหวังให้ญาติโยมนั้นมีอายุ ยืนยาวต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนี่คือสิ่งที่ใจความสำคัญแล้วก็ญาติโยมที่อยากจะร่วมบุญอาตมาไม่มีไปเรี่ยไรใครนะครับเพราะนั้นทำด้วยจิตอันบริสุทธิ์เพราะนั้นเดี๋ยวอาตมาภาพก็ทำสำเร็จได้อย่างแน่นอนเพราะนั้นญาติโยมอยากจะร่วมบุญอะไรก็แต่โยม มาทำได้ที่วัดไผ่ล้อมเลยตามที่ขึ้นอยู่ ข้างต้นนี้นั่นเองนะครับเพราะนั้น โครงการต่างๆนานาคืนสู่ญาติโยมครับเพราะนั้นไม่มีการที่จะเป็นธุรกิจหรืออะไรทั้งสิ้นเป็นเพื่อเป็นการช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือญาติโยมอย่างแน่นอนเพราะนั้นโครงการดีๆของวัดไผ่ล้อมที่ทำทุกโครงการนั้นจะทำเพื่อญาติโยมเป็นส่วน ใหญ่ 100% นั่นเองก็ถึงได้บอกว่าฝากญาติโยมทุกท่านนะครับเพราะนั้นการสร้างศูนย์ไตเทียมไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับแต่อาตมาภาพคิดว่าทำได้และทำด้วยบุคลากรที่ช่วยกันโดยเฉพาะสาธารณสุขจังหวัดนครปฐม โรงพยาบาลนครปฐมโรงพยาบาลทั่วในจังหวัดนครปฐมก็จะมาเป็นพี่เลี้ยงในการช่วยในการส่งทีมแพทย์มาช่วยนั่นเองครับเพราะนั้น รับรองได้ว่าโครงการดังกล่าวนั้นจะสำเร็จอย่างแน่นอนครับ